สวัสดีครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ปลอดภัยแล้วครับ แจ๋ว ขึ้นได้แล้วครับ ก็ใช้เวลาไม่นานครับ ใช้เวลาพักหนึ่งแค่ตักขี้เลนตักอะไรออกแล้วก็เอาไม้รองก็ขึ้นแล้วครับ จริงๆตอนแรกกะจะเอาแมคโครมาสองตัวนะครับ เปิดทางครับเปิดทาง น่าจะปลอดภัยแล้วแหละ น่าจะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับเดี๋ยว ลากขึ้นมานี่ก็ เรียบร้อยแล้ว ฝนก็เริ่มจะมาแล้ว แต่ดีที่เอาขึ้นได้ก่อนฝนครับ โอ้เดินขึ้นมาเองเลยครับ แม่ สุดจัดครับสุดจัด เดินมาเองเลย โอ้ เอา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 จมฝั่งนี้เลยนี่ อ่า ต้องถึงมือป๋าทอมครับงานนี้ เอาเอามันจะจมอีกได้นี่ เรียบร้อยครับเดินขึ้นเองเลยครับพระเอกของเรา <laughs> อ่า เดินขึ้นมาเองแล้วครับโอ้ เรียบร้อย โอ้เลอะเทอะหมดเลยอ่ะอย่างน้อยๆก็ปลอดภัยแล้วครับ หลังจากใช้เวลาอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับ ขึ้นได้แล้วครับ แม่เกาะเดินพอมันขึ้นไม้ได้ก็เดินขึ้นมาเลยครับ เดินออกมาเดินออกมา แม่ช็อตที่ดึงเมื่อกี้แบบ แวบเดียวเองครับแวบเดียว ตั้งหลักไม่ทัน <laughs> เลอะเทอะหมดครับ ไม่เป็นไรทำความสะอาดได้ครับขอแค่รถขึ้นมาได้ปลอดภัยครับ ทีมงานพระแม่ธรณีครับ บาทอมแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นมงคลฟาร์มครับอีกคันหนึ่ง ปลอดภัยแล้วครับ จบครับเสร็จสิ้นภารกิจกู้แมคโครนะครับ แคท สามหนึ่งห้า ดี แอล นะครับ ตัวเล็กลากไม่ขึ้นครับแต่อาศัยว่า เปิดดินออกแล้วก็รองไม้เอาครับเรียบร้อยครับ เอา ปลาทอมลงไปทำไมอีกเนาะ เก็บไม้ขึ้นหรือเปล่าครับ จบ ปลอดภัยแล้วครับผม เอา ฝนมาแล้วครับปล่อยๆแล้ว ใช่ไหมวะ ดูหลุมครับแม่ เป็นบ่อเล็กๆเลยนะพี่น้อง พี่เมื่อกี้ว่าอะไรนะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ <laughs> โอ้ พีทพีทบอกว่าให้เอาคันนี้ลงบ้างครับแล้วเอาคันใหญ่ลากดู <laughs> วางงานจัดพี่น้อง <laughs> เอา กลบคืนครับกลบบ่อคืนแล้วก็อย่าลงมันมาอีกแล้วกัน <laughs> พลาดกันได้ครับพี่น้อง นักรบยังมีพลาดครับนักปราชญ์ยังมีพลั้ง ธรรมดาครับอยู่ใต้ดินเรามองไม่เห็นตรงไหนมันจะจมนะพี่น้อง เอาช่วยกันกลบบ่อคืนครับ อืม แหมป๋าทอมแกมาขุดบ่อใหม่อีกเฉยเลย <laughs> ดูครับ โอ้โชคดีที่ยังขึ้นได้ง่ายครับ มันก็ปลอดภัยแล้ว ถ้าฝนมาเนี่ยตอนอยู่ในบ่อเนี่ยจบเฮเลย ป๋าใหญ่จัดเองเลยครับนี่ แม่ฝีมือเอาการเหมือนกันครับร้ายกาจเหมือนกันนะป๋าทอมเนี่ย อ่า ขึ้นได้แล้วครับก็ คงต้องทำความสะอาดกันหน่อยนึงแล้วครับนี่ ยกใหญ่ เฮีย มอมแมมเลย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ ก่อนจาก ก็ต้องขอบคุณไปยังทีมงานป๋าทอมครับ นะครับ แล้วก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับแล้วก็ <coughs> ไม่เหมาะสมยังไงเนาะก็ต้องขออภัยด้วยครับ ทีมงาน พระแม่ธรณีนะครับป๋าทอมแล้วก็เสียท็อปแล้วก็ทั้งทีมงานด้วยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นได้แล้วปลอดภัยแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันครับผม สวัสดีครับ